สวัสดีครับผมก็มาเจอผมโกบอยนะครับผมในช่อง TheMr.Iseeyou นะครับผมวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเหรียญ Hexa นะครับผม ก็หลายคนหรือว่าหลายท่านที่แบบยังงงอยู่นะครับผมว่าทำไมตัวเอง มีเหรียญตั้งเยอะแล้วถอนไม่ได้ เหรียญตั้งเยอะขั้นต่ำคือ หนึ่งร้อย เหรียญนะครับ และ อีกอย่างหนึ่งคือคุณต้องมี list รายชื่อของเหรียญใน MetaMask นะครับผมอันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้า MetaMask ก่อนสักครู่หนึ่ง นะครับ อ่ะช้านิดนึงนะครับ พอดีเครื่องมันมีเกม เอ็น เอฟ ที เยอะ นะครับผมอ่ะมาแล้ว อันนี้คือผมมีเหรียญไว้แล้ว ผม add ไว้แล้วนะครับผม สำหรับคนที่ไม่ไม่ยังไม่มีเหรียญอ่ะคือ add ใหม่ครับ add ใหม่ลงมาด้านล่างเนี่ย import token นะครับผม วาง อ่ะเลข Contract นะครับผมหรือว่า token address address นะครับผมอ่ะมันจะขึ้นค่ามาแล้วกด import นะครับผมพอกด import มันก็เด้งมา เป็นเหรียญเนี่ยเป็น list รายการแบบนี้นะครับผมบางคนยังทำไม่ถูก นะครับผมเราก็มาบอกกัน นะครับผมว่าตัวเองทำไม่ได้เนี่ยเลข Contract เนี่ยนะครับผม เดี๋ยวผมจะแปะไว้ใต้คลิปคือปกติใต้คลิปผมลงไว้อยู่แล้ว นะครับผม ก็ ประมาณนั้น นะครับผมมันก็มาขึ้นตรงนี้เอ้ยผิดผิดเหรียญ นะครับผม มันขึ้นตรงนี้นะครับ นะครับผมอันนี้คือ เอาเข้ากระเป๋าเราเราก็ก๊อปไว้นี่ประมาณนี้ นะครับก๊อปไว้เข้ากระเป๋าเราไงฮะ นะครับ ก๊อปไว้เข้ากระเป๋าเราผมก๊อปไว้รอเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปที่ เหรียญกัน อ่ะ ไปที่เหรียญกัน หาไม่เจอเกมส่วนตัว นะครับผม Hexa network นะครับ ใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ นะครับผมต้องใช่ไว้ก่อน คือจริงๆผมผมก็ไม่อยากทำคลิปถอนตอนนี้เพราะว่าตอนนี้กำลังขุดมันลดลงแล้วซึ่งกว่าผมจะได้ยอด นะครับผมอย่างเยอะ กว่าผมจะได้ยอดยอดอย่างเยอะนะครับตอนแรกมันยอดสูงกว่านี้ตอนนี้เหลือ หนึ่งจุดหก และอนาคตมันก็จะเหลือ เอ่อ ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดสี่ แล้วก็ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดหนึ่ง และจนถึงศูนย์คือจะไม่สามารถ ทำการขุดได้แล้วก็เริ่มเปิดขายครับ ตอนนี้สิ่งที่อัปเดตมามันก็จะมี new feature ที่แบบกำลังทำนะยังไม่มา ก็คือจะเป็นวงล้อสำหรับหมุน นะผมในหัวข้อที่สองเนี่ยจะเป็นวงล้อหมุนให้เราแบบสุ่มได้ในรายวัน นะครับผมก็มีการซื้อซื้อขายที่ดินด้วยนะครับผม คิดว่าอย่างนั้น นะครับซื้อขายที่ดินด้วยเหรียญนี่แหละ นะครับผมในอนาคต ซึ่งตอนนี้ผมมีอยู่ประมาณหมื่นกว่านะครับเรามาดูการทำธุรกรรมกัน ธุรกรรมเนี่ยเราต้องมาหัวข้อธุรกรรม เนี่ยยอดถอนถอนไปประมาณนี้นะครับผมถอนวันที่สิบสองนะครับผมมีคนถอนเมื่อวันที่สิบสอง สิบสามไม่มีคนถอนนะ เออสิบสามไม่ถอนหรือว่าสิบสามยอดถอนถอนไม่ได้ นะครับผม คือมันมีวันที่ถอนไม่ได้ด้วยนะครับ เออไม่ไม่แน่ใจนะเพราะว่าถอนล่าสุดวันที่สิบสองวันที่สิบสามเว้นว่างไม่มีการถอนเกิดขึ้น นะ วันที่สิบสามเว้นว่างไม่มีการถอนเกิดขึ้น นะครับตอนนี้ยอดถอนถอนไปประมาณห้าร้อยกว่าล้านคือคนอื่นนะ คนอื่นรวมทั้งผมในนั้นด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะถอนให้ดูหนึ่งยอดก็แล้วกัน อ่ะถอนให้ดูหนึ่งยอดก็แล้วกันนะผมผมมีอยู่ หมื่นห้าพัน อันนี้คือยอดของผม นะยอดล็อกอินบ้าง ยอดรายวันบ้างรับบ้างไม่รับบ้างเนี่ยตั้งเก้าบ้างเว้นไปหนึ่งวันสองวันไปทำอีกทีสิบสองนะผมบางทีผมก็ลืม นะครับบางทีผมก็ลืม นะครับ มาที่กระเป๋าเงินนะครับยอดถอนถอนไปตั้งแต่นู่นเดือนพฤศจิกาวันที่ยี่สิบเอ็ดนู่น นะครับ นานเกินไหนนะครับนานมากนะผมเดี๋ยวเราจะทำการถอนนะแต่รู้สึกว่าการถอนมันจะต้องใช้หนึ่งเหรียญ ซึ่งการใช้หนึ่งเหรียญเนี่ย แน่นอนครับผมใช้ True Money Wallet นะครับผมในการ ชำระ ค่าถอนซึ่งผมบอกไว้เลยว่าคุณควรมียอดเงินให้มากที่สุดผมไม่ได้แนะนำว่าคุณจำเป็นต้องขุดตามผมหรือว่าคุณต้องการเก็บตามผม คือผม ก็ต้องเสี่ยง นะครับผมก็ต้องเสี่ยงเสี่ยงในด้านที่นี้คือ เราต้องจ่ายเงินก่อน ถูกต้องป่ะครับ เอ่อเดี๋ยวนะหนึ่งร้อย เอหนึ่งร้อยขั้นต่ำ พวกอ่ะ อันนี้ผมเอาเงินเข้าสู่ True Wallet ก่อนนะครับ อ่ะ อ่ะเรียบร้อย นะครับ ผมเอาเงินเข้า True Wallet เรียบร้อยนะครับตอนนี้ เพราะว่าเราตัดผ่าน เอ่อ Play Store นะ Play Store Google Play Store นะ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปที่เมนู สักครู่นะครับหลง นะกดถอนครับ จากนั้น เลขกระเป๋าจะเป็นเลขกระเป๋าเราสังเกตดูดีๆนะ นะครับผมเลขกระเป๋าก็ต้องเป็นเลขกระเป๋าเรานะครับ จำนวนที่ถอนถอนเท่าไหร่ผมขอถอนที่ หนึ่งหมื่น ก็แล้วกัน นะครับมีอยู่ หมื่นห้าพัน นะผมขอถอนที่ หนึ่งหมื่น เพราะจริงๆผมอยากสะสมยอดให้เยอะกว่านี้นะครับผม และเราก็ นะครับผม ชำระค่าบริการไปนะครับผมค่าถอนใช้คำว่าค่าถอน เมื่อกี้ ยังเห็นอยู่นะครับว่ายอดของผมอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ โอ้โอมันต้องเข้าใหม่ทุกครั้งอ่ะมันต้องตรวจสอบลายมือไง อ่ะ สังเกตยอดของผมนะ ยังไม่มีการเคลื่อนไหว นะครับ เท่าเดิมนะครับ หนึ่งหมื่นนะครับ นะผมไม่แน่ใจว่าถอนได้หรือเปล่าสำหรับวันนี้ อ่ะ เนี่ย ค่าบริการบล็อกเชนผ่าน True Wallet นะครับผม สามสิบสี่ บาทเลยวันนี้ โอ้โห ถือว่าสูง นะครับผม หลังตอนนี้เราก็ชำระค่าบริการนะครับผม หลังจากชำระแล้วยอดเราหายไปแล้วครับ อ่ะ นะครับผม ยอดเราหายไปแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่ายอดถอนเนี่ยวันที่สิบสี่เนี่ยกำลังดำเนินการถอนนะครับ หนึ่งหมื่น นะครับผม กำลังรอยืนยัน กำลังรอยืนยันนะครับ ซึ่งตอนนี้ยอดของเราเหลือเพียงแค่ ห้าพัน กว่า นะครับ สมาชิกทีมนะครับผมช่วยช่วยกันนะครับผม อย่าลืม อย่าลืมนะครับผม เนี่ย กำลังดำเนินการนะวันที่สิบสี่นะครับผมถอนให้ดูเลย นะครับ ถอนให้ดูเลยนะครับผม มีตามคำขอ นะครับผม จะเห็นว่ายอดถอนตอนนี้เรา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน สองร้อยสิบเจ็ด เหรียญนะครับผม ยอดถอนของเรา แต่ตอนนี้ยอดถอนกำลังดำเนินการ ยังไม่สำเร็จนะครับ นะครับ ยังไม่สำเร็จ เดี๋ยวเราสามารถเช็คได้ อ่าฮะ นะครับ จะเห็นได้ว่ายังไม่เข้านะครับ ยอดยังไม่เข้านะครับ จะรออยู่ประมาณ มาต่อนะครับผมกับคลิปการถอน เหรียญนะครับผม ถอนเหรียญ เอส อี เอ็กซ์ เอ นะครับ ก็ มันถอนไม่ได้จริงๆนะครับ ก่อนหน้านี้นะผมมาถอนได้ก็เมื่อวันที่ ยี่สิบ ก็คือวันนี้นี่แหละ ถอนได้วันนี้นะครับผม ก็เพิ่งถอนออกไปนะครับผม เพิ่งถอนออกไปจริงๆวันที่ ยี่สิบ นะครับผม คือจริงๆเราถอนไปตั้งแต่วันที่ เราอัดคลิปนะครับผม แต่ เริ่มทำรายการได้เมื่อไม่นานมานี้เองนะครับผม เนี่ยเพิ่งถอนออกไปนะครับผม เป็นยอด หนึ่งหมื่น นะครับผม ก็รวมเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน สองร้อยสิบเจ็ด เหรียญนะครับผมตอนนี้ นะครับ คือหลายๆคนเพิ่งถอนหมดเลยนะครับ วันที่ ยี่สิบ หมดเลยนะครับผม ก่อนหน้านี้ก็ดองกันอยู่นะครับผม ค้างอยู่ คือไม่สามารถถอนได้ ตอนนี้ผมถอนไปสองรายการนะครับ นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูใน เอ่อ MetaMask นะครับผม MetaMask ของเรา นะครับ สำหรับ MetaMask นะผมค้างนะครับผมสักครู่หนึ่ง เอ่อ เดี๋ยวนะ คลิปยังอัดอยู่เนาะ โอเค อัดอยู่ นะผมนี่ไง มาแล้วนะครับผม หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน สองร้อยสิบเจ็ด เหรียญนะครับผม นะครับ ถอนได้นะครับผม ก็ระบบมันอยู่ในช่วงปรับปรุงพอดีนะ วันที่เราถอนให้ดูในตอนอัดคลิปตอนแรก ก็เนี่ย พอถอนได้ผมก็อัดคลิปต่อเลยนะ ว่าถอนเข้ามาแล้ว นะครับผม ก็ประมาณนั้นนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับกับผมโกบอย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่กดติดตามกด subscribe ครับผม ไปแล้ว